ขณะนี้เป็นเวลาแปดโมงกว่าๆนะครับ วันที่ เท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง มีนาแล้วเออเมษาแล้ว วันนี้เขาบอกว่าจะเป็นวันที่ อาทิตย์ร้อนแรงที่สุด อันนี้ก็คือ ละอองฟ้านะครับของพี่ชาตรี โอ้ยทำท่าจะรอดไม่รอดอยู่หลายครั้งแต่ก็ยัง รอดมาได้นะครับ เป็นการทาบกิ่งมาให้พี่ชาตรีจากสวนทุเรียนละอองฟ้า กรุณา ทาบกิ่งมาให้โอ้ย เขาก็ประคบประงมอย่างดี ก็ได้เท่านี้ครับ ตอนแรกมาต้นใหญ่มาก อ่าถัดไปครับนี่คือสิ่งที่เรา กำลังจะ อันนี้คือทุเรียน พื้นบ้านครับที่เราปลูกอันนี้ก็ปลูกมาตั้งแต่แรกเลยครับ ห้าปีแล้วเหมือนกัน แต่ด้วยสภาพดินด้วยสภาพ อากาศที่เราดูแลไม่เป็นก็เลยต้นเหลืออยู่แค่นี้ ครับ แล้ววันนี้เราก็จะ คิดการใหญ่ว่าจะมีการทาบกิ่งโดยเอายอดพันธุ์ดีมาทาบกิ่งนะครับ เตรียมเอาไว้แล้ว เดี๋ยวจะเป็นอะไรก็ต้อง รอดูกันต่อไป ถัดมา ต้นนี้ครับ ให้ทายว่าคืออะไร อันนี้ก็เป็น ทุเรียนอีกหนึ่งต้นที่เพาะด้วยเมล็ดครับ น่าจะเป็นเมล็ดของชายมังคุดเหมือนกัน ดูนะครับ แยกออกมาสองกิ่งเขาบอกให้เหลือไว้กิ่งเดียวแต่เรา เก็บไว้ทั้งสองเลยเพราะว่า แข็งแรงสวยงามทั้งสอง เราก็เลยเก็บเอาไว้ ใบมีลักษณะเป็น กลมนะครับกลม ดูต่างจากทุเรียน ทั่วไป ผู้เชี่ยวชาญ บอกด้วยแต่เราจำได้ว่าเป็น เม็ดของชายมังคุด จากสวนละอองฟ้านะครับ อันนี้ก็ จะปล่อยให้เขา เติบโต เป็นพันธุ์ของเขาเอง ต้นหนึ่ง แต่อีกกิ่งหนึ่งคาดว่าจะโดนทาบกิ่ง นะครับจะทาบด้วยอะไร ก็ติดตามต่อไป อันนี้คือทุเรียนที่เพาะด้วยเมล็ด ต้นที่สองที่เรานำเสนอวันนี้นะครับ